อ๋อครับ เพิ่นก็คัดครับโอ้ ป่าอหย่างป่านักเลงครับแท่งกันแล้วครับแท่งกันแล้วครับ มั่วนาฮะแล้วครับตอนนี้ครับ <laughs> เลือดอาบสะเลยสงสัยถือขวดครับสงสัยถือขวดนวลมันลงครับนวลลงโอ้โหแดงจึงๆเลยครับ <laughs> นี่แหละครับ มาบ่อนักเลงพ่อป่านักเลงครับ <laughs> ครับ แท่งกันถ้าตายเป็นครับ อืม อืม โอ้ ครับ ป่างามครับป่างาม ป่า ป่าเงินแสนครับป่าเงินแสน ผู้ใดได้สองจุดห้าคนสุดท้ายเอาไปเลยครับหนึ่งแสนบาทครับ วันที่ห้านี่ครับ นี่ครับโอ้ ผล เอาไปลงคัดใต้สองจุดห้า แมตช์วันที่ห้านี่ รับรองว่าเตะกันแบบ ขาพับ เลยพี่น้อง อย่าลืมครับ ผู้ใดบ่ท่านได้สั่งจองก็เฝ้าสั่งจองนะครับ ครับ เร่งเขาครับ อ่าตอนนี้ได้ประมาณเครื่องหนึงแล้วครับเครื่องหนึงแล้ว ห้องจำกัดอยู่ที่ร้อยห้าสิบคันครับ แมตช์ที่ผ่านมาครับอัมพวัน อ่าหาแม่น หาแม่นแมตช์แสนกับเพิ่นก็สิได้แล้วครับทีมงานทีมงาน ทีมทีมงานอัมพวันครับทีมงานอัมพวันครับ เพิ่นได้ ครับป่าใหญ่ อ่า ดับเบิลยู เค ครับได้ครับ ป่าใหญ่ ดับเบิลยู เค ครับได้ อ๋อยามลงเราสิทายทำให้เบิ่งอีกครับตอนนี้ตอนเอาขึ้นครับ <laughs> โอเคครับ